สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่บ้านชัยบาดาลอีกครั้งครับ อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ วันนี้เรามาที่บ้านผู้ใหญ่เล็ก ผู้ใหญ่เล็กที่แกทำ เครื่อง กลั่นน้ำมัน นะครับ จากเศษถุงพลาสติก หรือว่าเศษพลาสติกครับ วันนี้เราเอายางก้อนถ้วย แห้งนะครับจำนวน 10 กิโลกรัมนะครับ มาให้ ซูมมาตรงนี้เลยครับ ให้ผู้ใหญ่เล็กลอง นำมากลั่นเป็นน้ำมันดูนะครับ ซึ่ง อาจจะไม่เกี่ยวกับการคุ้มทุนไม่คุ้มทุนนะเรามาทดสอบว่ายางก้อนถ้วย 10 กิโลกรัมนะครับ แห้งนะครับ จะได้ ออกมาเป็นน้ำมันกี่ลิตรแล้วใช้ในการเติมเครื่อง ตัดหญ้าได้หรือเปล่านะครับ เราจะเอาไปกันครับ ไป ครับเพื่อเดินเข้ามาที่บ้านผู้ใหญ่เล็กกันเลยนะครับ ที่ชัยบาดาลเข้ามาก็เจอเขากำลังเผา กลั่นน้ำมันจากเศษถุงพลาสติกนะครับ ที่เหลือใช้แล้วนะครับ อันนี้ก็มีผู้มาศึกษาดูงานจำนวนมาก การเผาก็ใช้น้ำมันเครื่องที่ใช้งานแล้วนะครับ หรือว่าอาจจะใช้ น้ำมันพืชที่ใช้แล้วน้ำมันต่างๆ ได้เหมือนกันครับเป็นเชื้อเพลิง นี่ผู้ใหญ่เล็กก็กำลัง กรอกนะครับกรอก น้ำมันที่ได้จากการเผาเศษถุงพลาสติกให้กับผู้มาศึกษาดูงานดู คราวนี้ก็ถึงคิวของเราแล้วครับ เอายางก้อนถ้วย แห้งนะครับ DRC ประมาณ 80% นะครับ ลงไปนะครับ 10 กิโลกรัม
แต่ยางตอนนี้กิโลหลายตังค์
เดี๋ยวเราค่อยมาพิสูจน์นะท่านเนาะ
ตอนนี้ เราก็เอายางพาราใส่ไป10 กิโล นะครับ
มีการติดตั้งไฟครับ ตอนแรกนึกว่าใช้แก๊สไม่ใช่ใช้แก๊สละ น้ำมันกับพัดลมเป่า
ต้องให้ร้อนจัด พอประมาณ
ตอนนี้ก็รอให้ไฟร้อนจัดก่อนนะครับ ไฟพุ่งๆ
พรุ่งนี้กะว่าเต็มที่
ไม่งั้นมันจะใช้ไม่ได้
ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้
ก็ความร้อนมันยังอยู่มั่งไง
เปล่าไอ้พวกนี้มัน ถ้าต่อไป
มาชุดแรก ออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ข้น ค่อนข้างข้นนะครับเดี๋ยวรอ อีกสักระยะ ก็จะรู้ ดมดิ ครับ เข้มข้นมากเลย ช่องแรกนี่เปรียบเทียบกับดีเซลเนาะส่วนข้างบนเป็นเบนซินนะครับ จำลองหอกลั่นดีๆนี่เอง เนาะน้องผู้ใหญ่เล็กเนาะยางพาราข้นมาก ข้างบนนั้นคือเบนซินนี่เทียบกับดีเซลข้นเกินไป
แต่ว่ามันเป็นน้ำมันแล้วแหละนะครับ
น้ำมันอยู่แต่ว่ารู้สึกจะมีความชื้นมีน้ำอยู่ในยางก้อนถ้วยมันเลยออกมาเป็นลักษณะนี้ การทดสอบ ใช้ยางก้อนถ้วย
ที่ผ่านมาตะกี้นะครับเราก็ใส่ไปแล้ว
ในการ เผาหรือว่ากลั่นเป็นน้ำมันในครั้งนี้นะครับ
ก็ได้ประมาณ1
ก็
ลิตร
ถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เนื่องจากในตัวของยางก้อนถ้วยเนี่ย
แต่ตอนนี้ยางพารา
มีน้ำความชื้นอยู่นะครับ
ออกมาออกน้อย
พอกลั่นออกมาแล้วก็มีน้ำในผสมอยู่ในน้ำมัน
ของเวลาอยู่มัน ครับ เราจะรู้แล้วว่ายางพาราเนี่ย
เป็นจำนวนสักร้อยละ 10 เกือบ
น้อย เราก็ใส่กิโลเท่ากับพลาสติก
ร้อยละ 20นะครับ เครื่องของผู้ใหญ่เล็กก็ยังทำงานได้กับเศษถุงพลาสติกเป็นอย่างดีนะครับซึ่งได้รับการยืนยัน
ครับ ที่ผ่านมาตะกี้นะครับเราก็ใส่ไปแล้ว
จากผู้ใหญ่ว่า
ก็ได้
ได้นำน้ำมันที่ได้ไปใช้ในเครื่องตัดหญ้านะครับ เครื่องมือการเกษตรก็พอได้นะครับ แต่ว่า
ออกน้อย
โดยส่วนตัวแล้วเห็นว่าถ้าจะใช้ในรถยนต์ทั่วไปก็อาจจะยังต้องผ่านกระบวนการอีกมากนะครับ
เวลา
หรือยังใช้ไม่ได้ตอนนี้นะครับ
กิโล
ขอขอบคุณผู้ใหญ่เล็กเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ